โครงหลังคา shinkolite อลูมิเนียม เหล็ก โครงอลูมิเนียม shinkolite โครงหลังคา shinkolite ดูเนี๊ยบหรูหรา เนื่องจากถูกออกแบบเฉพาะสำหรับหลังคา shinkolite KUNNAPAB เท่านั้น วัสดุทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ป้องกันสนิมได้ดีเยี่ยม โครงอลูมิเนียมราคาสูงกว่าโครงเหล็ก โครงเหล็ก shinkolite สามารถเลือกสีที่ใช้ทาโครงหลังคา shinkolite ได้ ใช้เหล็กชุบกันสนิมสามารถป้องกันสนิมได้ดีในระดับหนึ่ง ทำโครงได้ง่ายโดยช่างหลังคาที่มีประสบการณ์ โครงเหล็กมีราคาต่ำกว่าโครงอลูมิเนียม สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท KUNNAPAB